ครับผมไป เดี๋ยวไปดูกันครับผม สวัสดีครับ พบกับภูกันฟาร์มอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ภูกันฟาร์มพาเพื่อนๆมาดูสถานที่วางกล่องผึ้งนะครับ วางล่อนะครับผม อันนี้เส้นทางจะไปวางกล่องผึ้งนะครับผม สุดยอดครับ อืม อ๋อ นี่ฮะ ครับ นี่นะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับภูกันฟาร์มอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ภูกันฟาร์มพาเพื่อนๆมาดูสถานที่วางกล่องผึ้งนะครับ วางล่อนะครับผม เป็นพื้นที่หนึ่งที่จังหวัดเลยนะครับผม นะครับ เป็นชายป่านะครับ เป็นสวนยางนะครับ บรรยากาศดีมากแล้วก็เป็นธรรมชาติมากครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ทำเลที่วางเนี่ยเราจะเลือกลักษณะแบบไหนยังไงสำหรับคนที่สนใจหรือว่ามือใหม่นะครับ อยากรู้นะครับวางแบบไหนยังไงผึ้งเข้ากล่อง นะครับ แล้วก็ต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามในคลิปนี้ได้ครับผม โอเคครับ ครับผมไป ครับผม นี่นะครับ อันนี้ถนน ถนนเข้าสวนนะครับ ถนน ฝนเพิ่งตกเสร็จ ได้วันสองวันนี่แหละครับ รถขึ้นไม่ได้นะครับ มันลื่นนะครับ แล้วก็ ถือว่าชันพอสมควร นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ สำหรับผมผมว่า เป็นทำเลที่ ดีมากๆนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะ อธิบายแล้วก็ บอกวิธี ดูทำเลที่จะวางกล่องผึ้งนะครับว่า เป็นพื้นที่แบบไหนที่จะเหมาะ นะครับ ผึ้งเข้าเร็วเข้าช้าเนี่ย ขึ้นอยู่กับทำเลด้วยนะครับ นะฮะ วัสดุเราก็จะเป็นเสาปูนนะครับ เสาปูนแล้วก็จะมีคอนไม้นะครับ แล้วก็มีกล่องผึ้งแล้วก็ ใช้สังกะสีหรือว่ากระเบื้องปูทับอีกทีหนึ่งครับ นี่ฮะ เดินขึ้นภูครับ ถึงกระหอบใหญ่ๆเลย ครับผม ตอนนี้เราก็ได้ยก กล่องผึ้งแล้วก็พวกเสาพวกอะไรต่างๆอุปกรณ์เนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูทำเลที่ผมจะตั้งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับนี่ครับผม เนี่ยทำเลตรงนึงที่ผมจะตั้งนะครับ มันจะเป็นโพนนิดนึงแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับผมอันนี้ก็ใกล้ต้นไม้ใหญ่ก็เป็นทำเลดีอย่างหนึ่งนะครับที่หนึ่งนะครับ ผมก็เลยจะเลือกตรงนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับ นะครับบรรยากาศอันนี้เป็นสวนยางนะครับบนภูเขานะครับผม โอเค ครับผมโอเคเดี๋ยวจะเริ่มไอ้เคลียร์พื้นที่แล้วก็ จะขุดหลุมเลยนะครับผม ยุงเยอะมากครับตรงนี้ครับมีตัวช่วยครับผม นี่ฮะกล่องจุดยากันยุงครับ ครับต้องมีฮะไม่งั้นไม่ไหวฮะแล้วก็ ใช้กยด้วยครับผม โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็ขุดหลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลุมเราก็ลงลึกไปประมาณแล้วแต่ดินนะครับอันนี้เป็นดินเหนียวแข็งนะครับ ถ้าดินเหนียวแข็งเนี่ยเปอร์เซ็นต์การ การอ่อนการโยกของของเสาเนี่ยก็จะไม่เท่าไหร่แล้วก็ผมก็ขุดลงไปแค่สี่สิบเซนพอนะครับผม นะฮะแค่นี้นะครับ เดี๋ยวขุดลงไปเลยแต่ทีนี้เดี๋ยว ขุดไปสี่สิบเซนทีนี้เราก็ ไอตัวนี้จะเป็น ถ้วยรองน้ำมันเครื่องนะครับกันมดกันปลวกนะครับผม นี่ฮะวางไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้เป็นคอนไม้นะครับ คอนไม้ เจาะ แล้วก็มาสวมกับน็อตนะครับเพราะเสาเนี่ยเราเป็นใช้เป็นเสาปูนนะครับมาตรฐาน นะครับมันก็จะกันมดกันปลวกได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค นี่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้เราเจาะรูนะฮะเจาะรูสวมลงไปเลยนะครับ คู่กับน็อตนะครับแล้วก็ใช้แค่ ใช้น็อตนะครับบังคับ โอเค ครับ ใช้น็อตกับแหวนนะครับผมเอาแหวนรองก่อนนะฮะเมื่อกี้ลืมใส่แหวน โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยครับเสา นะครับ เพราะว่าจริงๆใช้ถ้าไม่ใช้เสาปูนใช้เสาอย่างอื่นได้ไหมได้เหมือนกันฮะ แรกๆผมก็ใช้เป็นเสาไม้ครับเสาไม้เนี่ยก็มันก็จะมีปัญหาเรื่องมดเรื่องปลวกนะครับผมที่มันไต่ขึ้นมาแล้วก็ เออเสาไม้แล้วก็ขึ้นมากินกล่องผึ้งเรานะครับเพราะว่า กล่องผึ้งเราเป็นไม้นะครับ แล้วก็เสาเหล็กเสาเหล็กก็ เชื่อมเป็นวางนะครับ ก็สะดวกอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้กันปลวกนะฮะกันมดได้นิดนึงกันปลวกได้นิดหน่อย นะครับ สู้แบบเสาเป็นเสาปูนมาตรฐานไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาดูบ่อยนะครับ ไม่ได้มาดูบ่อยแล้วก็พยายาม ป้องกันศัตรูให้ผึ้งเขา ให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเค ทีนี้ผมวางติดตั้งคอนใส่ตัวถ้วยใส่น้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฝังดินเลยฮะ ครับ ตรงนี้เป็นดินเหนียวฮะรับรองไม่มี ไม่มีการโยกของเสาแน่นอนนะครับ เพราะว่าดินเหนียวเขาค่อนข้างจะแข็ง ครับ ถ้ามาวางหน้าแล้งนี่โหขุดยากเลยนะครับ ผมจะเอาเป็นกล่องนี้นะครับ มาวางเลย เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ วางอย่างนี้เลยนะมีทางเข้าออกทางเดียวนะครับผม นะครับ ก็จะวางให้มันเป็นที่โล่งนะครับ ให้เขาบินเข้าบินออกง่ายนะครับ หลักการแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วทีนี้เราเราก็ใช้ ไข่ผึ้งนะครับผม ไข่ผึ้งทาเพิ่มกลิ่นเขานะครับ ไข่ผึ้งก็เป็นตัวเป็นฟีโรโมนอย่างหนึ่งนี่แหละครับ เป็นก้อนนะครับ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาจะตัดภาพมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่า ว่ากล่องเขาเป็นยังไงนะครับ เผื่ออยากดูข้างในว่าบางคนอยากดูว่าของข้างในมัน มันเป็นแบบไหนยังไงมันกว้างไหมต้องใช้กล่องกว้างขนาดไหนนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะฮะแล้วแต่หมายเรา ผมไม่ได้ ไม่ได้ฟิกนะครับสำหรับตัวผมนะครับ แต่ความกว้างผมก็จะเอ้ความยาว ผมจะใช้แค่ใช้ห้าสิบเซนนะครับความกว้างด้านหน้าเนี่ยก็แล้วแต่ไม้นะครับตอนนี้ผมใช้ สามสิบสี่เซนนะครับ ความกว้างของตัวนี้นะครับสามสิบสี่เซนนะครับความสูงเนี่ยผมไม่ผมไม่เน้นสูงนะฮะ แรกๆเนี่ยผมใช้สามสิบเซนนะครับผมว่าสามสิบเซนเนี่ย ผึ้งเขารวงเขาจะจะยาวนะครับเราไม่เน้นเราไม่ต้องการให้ผึ้งสร้างรังยาวแต่เราต้องการให้ผึ้งเขาสร้างรังหลายๆชั้นนะครับก็ ทำกว้างหน่อยแต่ก็เตี้ยลงมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็กล่องผึ้งก็จะสะอาดกว่ากันด้วยนะครับ อันนี้แล้วแต่ทิกใครนะครับผม แล้วแต่ทริคแล้วแต่ความสะดวกของใครนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับไม้ด้วยละฮะ ถ้าเราไม้ยาวเราก็จะเลือกได้หน่อยไม้สั้นเราก็ เอาสั้นตามไม้เรา นะครับเพราะมันเป็นไม้ที่เป็นไม้เศษไม้เหลือใช้อยู่แล้ว นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลย อันนี้เป็นแก๊สกระป๋องนะครับ เอาไว้ เผา เผาไล่กลิ่นไม้แล้วก็เผาไอ้ไข่ผึ้งนะครับ ให้มันละลายติดกับฝังติดกับกล่องไม้เรานะครับ อย่างนี้นะครับ เผาด้านหน้า อันนี้เป็นทางเข้าออกเขา ประมาณนี้ครับ ครับผม นี่นะฮะ หลังจากเราไอ้วางติดตั้งเสร็จนะครับ นี่ครับ กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าออกด้านให้เขาเข้านะครับผม เวลาเขาไอ้ผึ้งเข้ามาเกาะเขาจะ เข้ามาทำรังเขาจะมาเกาะตรงฝาแล้วก็จากมุมนี้นะฮะไล่ออกมานะครับผม นี่นะครับฝากล่องเรา ครับแค่นี้ครับง่ายๆนะฮะ ครับแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวหน่อยนะครับแต่เป็นความรู้นะครับผม อยากให้เพื่อนๆแล้วก็ผู้ที่สนใจเนี่ยดูให้จบนะครับ โอเค เนี่ยครับประมาณนี้เลยวางทับเลย นะครับ อ่าข้างล่างตัวนี้จะเป็นตัวถ้วยใส่น้ำมันเครื่องเก่านะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ใส่ เทน้ำมันเครื่องเก่านะใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นตัวคุมนะครับ ตอนนี้ผมใช้สังกะสีเก่าเหมือนกันนะครับ อ่าฮะกัน แค่นี้ครับผม จริงก็พังฝนให้เขาอะฮะ ครับ ครับ นะครับแล้วก็เอาเชือกรัดไว้นิดนึงนะครับ เชือกประคองไว้นิดนึงกลัวลมนะครับเพราะว่า ตรงนี้อยู่ค่อนข้างสูงนะครับลม กลัวลมพัดนะฮะ ไม่ใช้เชือกก็เอาไม้ทับอะไรต่างๆก็ได้ฮะ แต่เชือกก็จะสะดวกกว่านิดนึง ครับ แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยฮะที่เหลือก็รอลุ้นผลงานนะครับว่าผึ้งเขาจะเข้าตอนไหนผมว่าทำเลตรงนี้ผึ้งเข้าแน่นอนครับแค่ว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แค่นั้นเอง นะครับ ถ้าจังหวะ ผึ้งเขาจะแยกรังเข้ามาเจอกล่องเราเข้ามาสำรวจ เขาชอบเขาก็จะย้ายมาทันทีเลยนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับกล่องนี้นะครับ สามสิบเอ็ดตุลาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า กล่องเนี้ยผึ้งเขา ผึ้งเขาจะเข้าไหมแล้วเข้าตอนไหนยังไง นะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามนะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องภูกันฟาร์ม ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ